อยากฟังไหมประสบการณ์ตรงเลยนะเนี่ยทุกข์มากเลยเอาเอาเอาลองเก้าอี้มานั่งเอาเปิดเผยอ่าก็แล้วแต่นะจะพูดขนาดไหนนะเออ <laughs> บางทีจะประกบประสบการณ์ชีวิตจริงเลยอ่ะ แต่ว่าสุดท้ายมาพบเนี่ย มันได้ธรรมะเพราะความทุกข์นั่นเอง ทุกข์มันมาสอนนะถ้าไม่มีทุกข์ในป่านนี้อาจจะ <laughs> ยังหลงอยู่กับโลกอยู่ก็ได้เนาะ อ่ะได้อ่ะมา
ก็กราบนมัสการพระอาจารย์นะคะ แล้วก็สวัสดี พ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ชื่อเจี๊ยบนะคะ ปฏิบัติก็คือมีทุกข์ <laughs> ง่ายๆเลยนะคะ มาเริ่มที่ ปีหกสองค่ะ ก็คือไม่สบายนะคะ ป่วย อ่าเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ ตอนนั้นเข้าโรงพยาบาลนะคะ เดินไม่ได้ รักษามาประมาณไม่กี่เดือนค่ะ ก็มีทุกข์เพิ่มอีกนะคะ มีปัญหาครอบครัว ก็ได้เลิกเลิกลากันไป
มห้าฟังไว้นะมห้านะ
ก็ช่วงที่ป่วยเลยนะคะ สำหรับตัวเองก็รู้สึกว่ามันหนัก เพราะว่ามันเป็นช่วงเราไม่สบายเนาะ เราก็ต้องการคนคอยเป็นกำลังใจดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีปัญหาครอบครัวก็ ก็มีลูกด้วยนะคะ ก็เลยมีปัญหาที่ว่าเคลียร์กันไม่ลงตัว ก็ไม่ได้เจอ ไม่ได้เจอกันนะคะ ช่วงนั้นก็ไม่ไหวแล้ว เลยต้อง คลานกลับมา <laughs> กลับมาพึ่งไว้บุญพระอาจารย์นะคะ มาทางไม้เท้าเลย เพราะว่าเดินยังไม่ได้ คือ ร้องไห้อย่างเดียว พระอาจารย์ก็เมตตานะคะ ถามว่าเป็นยังไงบ้างเลย เราก็เล่าก็คือทางน้ำตา ไม่มีอารมณ์อะไรเลย นอกจากร้องไห้กับเป็นทุกข์ พี่มะนาวอะค่ะ แนะนำ แล้วก็เคี่ยวเข็นด้วยว่า เออถึงเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยฝึกฝึกแบบง่ายๆเลย เริ่มที่สตินะคะ ไม่มีสติสวดมนต์ ผิดทุกบรรทัดทุกคำ เอายังไงจะไม่ให้ ผิดเลย ก็สวดไปทุกวันค่ะ อาทิตย์แรกได้แล้ว เออดีใจมีกำลังใจ แต่สติก็ดีขึ้นด้วย ทำใจก็ทำไปเรื่อยๆอะค่ะ กับทุกทุกที่ที่เกิดขึ้นกับเรา หนึ่งเดือน ก็ไม่ผิดเลย ค่ะ สองเดือนก็ไม่ผิดเลยสักคำ ทีนี้ค่อยเริ่มมา เป็นสติกับอิริยาบถประจำวัน ก็คือเราทำการทำงานทำอะไรก็ตาม ทำงานบ้าน พยายามอยู่กับ สิ่งที่เราทำ พูดคุยให้น้อยลง คือหลีกเลี่ยงการคุยอะค่ะ เราก็จะทำได้ดีขึ้น ตอนแรกไม่ได้หรอกค่ะ มันยาก ฝึกไปทุกวัน เราผ่านตรงสวดมนต์มาแล้ว เราต้องผ่านอย่างอื่นไปไปด้วยก็คือ มันคือกระบวนการเดียวกัน อาศัยความชำนาญแล้วก็ความต่อเนื่อง แล้วก็ความเพียรด้วย คือเราคิดว่าตอนนั้นเราก็โชคดีที่มีทุกข์บีบคั้น มันทำให้เรายังออกจากทุกข์ ช่วงนั้นคือไม่ได้นั่งสมาธิเลย คือไม่ได้นั่งในรูปแบบ เดินจงกรมนั่งสมาธิทำไม่ได้ เพราะว่าไม่มีสติ หลักของตัวเองก็คือทำจากง่ายไปยาก เราจะได้เป็นมีกำลังใจด้วยนะคะ ถ้าเราทำยากแล้วเราทำไม่ได้เราจะท้อ เราจะไม่อยากทำอีกเลย ดังนั้นเราก็ ทำจากง่ายไปยาก ทำทีละอย่าง สำเร็จไปทีละอย่าง มันก็จะ เอ่อเป็นกำลังใจให้ตัวเอง แล้วก็ จะทำไปเรื่อยๆ สิ่งที่ต้องทำเยอะมันก็จะลดลง เพราะว่าสมมุติว่าเรามีสิบอย่าง เราทำเสร็จไปทีละอย่างแล้วเราไม่ได้กลับมาทำอีก มันสมบูรณ์แล้ว เราก็ จะลด เอ่อความยากลงไป ความท้อแล้วก็จะไม่มีนะคะ ในชีวิตประจำวันก็ทำได้แล้ว ก็คือมีสติเพิ่มมากขึ้น ก็เริ่มนั่งสมาธินะคะ สองปีแรกคือฝึกสติอย่างเดียวเลย ปีที่สองค่อยมานั่งสมาธิ รู้สึกว่า เออ นั่งได้ เออ สงบ แต่ยังไม่ได้ เอ่อ เข้าไปแบบลึกอะไรเท่าไหร่นะคะ แต่มันก็สามารถ เอ่อ เป็นกำลังหนุนสติของเรา สงบก็ ก็เพิ่มมากขึ้น อันนี้มันจะไปเสริมตรงที่เดินปัญญาทีเนี้ย มันได้สติสมาธิแล้วก็เดินปัญญา ก็ช่วยให้ทุกข์น้อย คือบางอย่างเคยเกิดขึ้นแล้ว เป็นเหตุการณ์เดิม มันก็ไม่ได้กระทบจิตใจอะไรเรา แต่ เราเราก็จะดูว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องอ่ะ ในเหตุการณ์นั้นอ่ะ กี่คนเราบริหารจัดการยังไง เพื่อที่จะให้เหตุการณ์เนี้ยมันจบไปได้ด้วยดี ทุกคนไม่มีทุกข์ ทีนี้เวลามีปัญหาอะไร ที่เราอ่ะ ยังไม่แก้ไขอ่ะ เราก็ค่อยๆเริ่ม เริ่มทำไปทีละอัน แก้ไปทีละอัน โดยการฝึกสติสมาธินี่แหละ รวมไปด้วยแก้ไปด้วยเลยอะค่ะ
แต่พอสติเริ่มมีกำลังนะคะ ก็ตามดูความไม่เที่ยงของเวทนากายไปด้วย อาการที่เป็นตอนนั้นก็คือจะเย็น จะปวด จะชา ขยับไม่ได้ ก็ตามดูอาการต่างๆตามความเป็นจริงไปเลยค่ะ เย็นก็รู้ว่าเย็น ปวดก็รู้ว่าปวด ชาก็รู้ว่าชา ขยับไม่ได้ก็ดูไปเรื่อยๆค่ะ จิตมันก็จะเห็นความไม่เที่ยง เห็นความเปลี่ยนแปลง สุดท้ายก็เข้าใจว่ากายกับจิตอ่ะ มันแยกกัน เวทนากายเกิดก็เกิดไปนะคะ แต่จิตมันไม่เข้าไปคลุกเลย ไม่เข้าไปปรุงเลย มันก็อยู่สบายของมันนะคะ ต่อมาก็เรื่องความสัมพันธ์นะคะ ก็ดูความไม่เที่ยงเหมือนเดิมค่ะ ดูตอนที่อารมณ์บวกหรือลบกระทบจิตนะคะ ว่าเรารับมือได้ไหม แล้วค่อยๆแก้ไป แก้ไปทีละอย่าง โชคดีตอนที่เกิดเรื่องอะค่ะ พี่มะนาวจะคอยช่วยแก้ ช่วยสอนเราไปตลอด มันก็เลยค่อยๆคลายออก ค่อยๆวางไป ขอยกตัวอย่างเรื่องลูกนะคะ ตอนแรกๆไม่ได้เจอกันเลยเกือบปี โทรหากันอย่างเดียว เขาเล็กอะค่ะ ประมาณห้าขวบ เราก็ทั้งรักคิดถึงเป็นห่วง อยากกอดอยากหอมนะคะ ตามประสาของแม่ แต่ทำไม่ได้ แถมเขายังไม่เข้าใจเรื่องระหว่างพ่อกับแม่ที่ต้องเลิกลากันไป เขาคิดแต่ว่า แม่อะไม่รักเขาหรอ แม่ไม่อยากอยู่กับเขาหรอ ช่วงนั้นน่ะเราก็พยายามทำใจนะคะ คิดปลอบใจตัวเอง ก็ได้ประโยคเด็ดมาสอนตัวเองว่า ถ้าเราตายไปตอนนี้ ก็ทำอะไรไม่ได้ ไม่ว่าอยากจะเจออยากจะกอด ก็ทำไม่ได้อยู่ดี มันก็ย้ำอยู่แบบนี้ตลอดนะคะ ย้ำเข้าไป ย้ำเข้าไป เหมือนต้องสะกดจิตตัวเองให้ยอมรับ แต่ก็ได้ผลนะคะ เพราะว่าจิตอ่ะ มันก็ค่อยๆคลายออก ปล่อยวางได้มากขึ้น แต่ยังตามดูจิตไปเรื่อยๆ ระหว่างนั้นก็พยายามอธิบายให้ลูกเข้าใจไปด้วย จนมีโอกาสได้เจอกันนะคะ ก็เลยแสดงออกทางกาย เพื่อให้เขาอ่ะมั่นใจยิ่งขึ้น ส่วนอีกความสัมพันธ์หนึ่ง ระหว่างคนสองคนชายกับหญิงนะคะ ก็เหมือนเดิม ดูความไม่เที่ยงอีกเหมือนเดิม ให้ความไม่เที่ยงสอนจิตตลอดว่า จากคนที่เคยรักกันก็กลายเป็นไม่รักกัน คนที่เคยดีกันก็เป็นไม่ดี คนที่เคยโอเคก็กลายเป็นไม่โอเค สอนจิตไปแบบนี้ตลอดนะคะ สุดท้ายมันก็วางเอง สรุปค่ะ เรื่องอาการป่วย แม้จะวางกายแล้ว แต่เวทนากายก็ยังมีอยู่ ซึ่งไม่มีผลอะไรกับจิตเราแล้ว เกิดขึ้นก็รักษาไปตามอาการเลย เรื่องความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างชายหญิง แม้ว่าเราจะเลิกกันแล้ว จากที่เคยบาดหมางกันตอนนั้น แต่ตอนนี้ก็กลายเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ตกลงกันว่า ต่างคนต่างทำหน้าที่ของพ่อและแม่ ช่วยกันดูแลลูก สุดท้ายนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วอะค่ะ ว่าเราอะรักเขาเหมือนเดิม แม้ว่าเราจะวางความไม่ใช่ของเราได้แล้ว แต่ก็จะยังทำหน้าที่แม่ต่อไปให้ดีที่สุดนะคะ ทุกเรื่องก็
จบไปได้ด้วยดี แค่นี้นะคะอาจารย์
อาอนุโมทนา ก็คือฝึกไปเรื่อยๆกำลังมันมากขึ้น
ก็ฝึกไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วมันก็จะเห็นประโยชน์เอง
ค่ะ
เหมือนเราเรียนกอไก่เนาะ ยังไม่ถึงฮอนกฮูกก็ไม่รู้ว่ากอไก่มีประโยชน์อะไรแต่พอถึงฮอนกฮูกแล้วเรียนสระอะไรเพิ่มเติมเข้าไปเดี๋ยวก็ไปอ่านได้ อ่านคล่องแคล่วว่องไวขึ้นมาอยากรู้เรื่องอะไรก็ไปหามาอ่านก็เข้าใจเรื่องราวต่างๆที่เราต้องการก็เป็นประโยชน์นะเอาอนุโมทนานะช่วยแชร์ดีมีประโยชน์นะ